ก่อนแผลดำมากดำแบบดำจนเขียวอะดำตั้งแต่เด็กเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูรูป เห็นปะคือดำมากจริงๆอะดำแบบไม่รู้จะสรรหาคำว่าอะไรแล้วอะแล้วทีเนี้ยเราก็ลองเยอะมากหมดเป็นล้านแต่มันก็ไม่ดีขึ้นน่ะจนมาแบบทำของตัวเองอะค่ะแล้วเรารู้มาว่ามันต้องใช้กลูต้าไทโอนชนิดที่แบบเข้าร่างกายแล้วเอาไปใช้ได้จริงไม่ใช่ทั่วไปก็เลยทำ2ตัวนี้ออกมาอย่างกลูต้าไทโอนของแพรเนี่ยนะคะมันจะไม่เหมือนอย่างอื่นต้องมีเม็ดเคลือบอย่างนี้ค่ะเพื่อป้องกันการย่อยที่กระเพาะอาหารแล้วผ่านไปถึงลำไส้เล็กเป็นเนี่ยผักผลไม้สีแดงแบบเนี้ยก็คือจะได้ทั้งผักผลไม้สีแดงแล้วได้กลูต้าด้วยนอกจากนั้นนะคะมันยังมีอะไรรู้ป่ะสารตั้งต้นกลูต้าไทโอนมันจะช่วยให้ร่างกายเราสร้างกลูต้าไทโอนได้เองแล้วพอแพรกินคู่แบบเนี้ย2เซตเนี้ยคือผิวได้แบบเนี้ยมันขาวขึ้นมากเดี๋ยวแพรจะเปรียบเทียบคนที่แบบขาวกรรมพันธุ์นะเนี่ย คือแบบขาวนำกว่าค่ะคือขาวทั้งตัวทั้งหน้าเลยขาวว่าคนที่ขาวแต่เกิดนะคะเดี๋ยวดูให้ดูอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวคนจะบอกเอ้ยใช้แสงเปล่าอะไรเงี้ยเห็นปะก็คือขาวกว่าขาวว่าชัดเลยคือขาวทั้งตัวเลยแล้วก็แบบดูแขนก็คือขาว ขาวแบบชัดเลยนะคะขอบคุณมาก ก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่แบบไม่ได้เกิดมาแล้วขาวอ่ะ กินตัวเนี้ยมันช่วยได้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นเซ็ตคู่คือซื้อคู่กันอะ550 บาทแต่ถ้าเกิดเราไปเจอที่ถูกๆมากนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อสอบถามบัตรตัวแทนนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเป็นของปลอมก็ได้นะทุกคนของปลอมมันเยอะมากเลยอันเนี้ยก็ดีมันเป็นตัวเสริมอันเนี้ยให้มันเห็นผลไวขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวอะผิวหน้าเห็นไหมคะหน้าใกล้มันเรียบพอมันเรียบปุ๊บมันก็จะมีออร่าเวลาแสงตกกระทบลงมาพอมันเรียบใช่ป่ะมันก็จะเกิดออร่าค่ะลองดูนะคะทุกคนคู่นี้550 บาท